สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก่อนจะอ่านข่าวค่ะ
ครับ
หมวยต้องขอแสดงความยินดีกับพี่หนุ่มนะคะ
โอ้
ดีใจกับพี่หนุ่มมากๆเลยค่ะ กับ
ครับ
รางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม รางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบสอง
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจและก็เป็นแรงผลักดันนะครับให้ผมเองได้รับรางวัลนี้นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ นายกสมาคมคุณวัชระแวววุฒินันท์เดินทางมามอบรางวัลให้พี่หนุ่มด้วยตัวเองเลยค่ะเชิญพี่อ่านค่ะ
โอ้โห อุ๊ย
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับพี่อั๋นครับเดี๋ยวผมผมงงไปหมดแล้วเดี๋ยวก่อน
ค่ะ นี่ ดอกไม้ ดอกไม้ของเรามีเที่ยง แล้วก็มีหัวใจด้วยนะ ใช่ เซอร์ไพรส์ในรายการไปแล้วค่ะ คือการทำเซอร์ไพรส์พี่หนุ่มเนี่ยยากมาก คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุยกับพี่อิ๋ว พี่อิ๋วบอกว่าพ่อจะเอ๊ะเร็วมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับพี่หนุ่มนะคะ อืม
อาจารย์ขอบคุณนะครับ
อาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
ค่ะ
เอ้า มาทำไม โอ้พี่หมวยทำไมสั่งมาเยอะจังเลย
เออ แต่ว่าตอนในรายการตื่นเต้นไม่รู้ว่ามันต้องยกออกมา
ตี้มา จ๊อบมามาเห็นนะเห็นหมดนะ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะโอ้โหเซอร์ไพรส์มาก
แล้ว คืนวันเสาร์
พี่หนุ่มไม่รู้จริงเหรอพี่หนุ่มไม่รู้จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่รู้ ก็พี่ได้บอกอิ๋วไงว่าเดี๋ยวเขาเปลี่ยนมาเวลาตอนบ่ายโมงครึ่งนะ
ตอนแรกเนี่ยพี่อ่านบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าพี่อะบอกหนุ่มว่าถ้าพี่ไปถึงสิบครึ่งพี่จะโทรหา ถ้างั้นเอางี้หมวย เดี๋ยวพี่ไปถึงแล้วเนี่ยพี่ไม่โทรหา ถ้าหนุ่มโทรมาพี่ก็จะไม่รับ
มันอันนี้ก็งงอันนี้ก็งง
เพราะพี่เพราะพี่ก็ยังบอกอิ๋วอยู่เลยบอกว่าบอกว่าอ่าจะมาสิบครึ่งแล้วก็บอก
ข้างล่างเลยทันที
แล้วเมื่อเช้าก็เลยบอกว่าเขาเปลี่ยนมาตอนบ่ายโมงครึ่งนะขอบคุณนะพี่หมวยขอบคุณมากๆจริงๆนะขอบคุณจริงๆขอบคุณนะโรสขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หมวยแกน่ารักเนอะ
น่ารัก
แกน่ารักมากเลยอ่ะ
โทรกันไปประมาณสัก
เขาโทรหา
สี่สิบสายอ่ะ
หาพี่เมื่อเมื่อวานเย็นแล้วเขาบอกคิวหมดเลยนะ
โอ้ งงเลยอ่ะวันนี้งงมากอยู่ดีมาแบบอ่ะแล้วมาได้ยังไงเนี่ยคุณนี่มันโหนกระแสจริง อ่าฮะได้เดี๋ยวได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดแป๊บนึงเลยพี่เอามาคุยด้วยครับแป๊บเดียวนะฮะโทษนะครับ มี TikTok มาคุยวันนี้
พี่หลบที่เต้น
คือ ไม่ไม่ใช่ <laughs> คืออาจจะเป็น partner กันกับโหนกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยพี่กับรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมห้ามตอบว่าดีใจ
อืม เสียใจมาก จะตอบว่าไง คือจริงๆแล้วนาฏราชเนี่ยคือพี่ไปร่วมงานเอ่อมาสี่ปีละสี่ครั้งละ อืมแต่ไม่เคยได้เลยที่ไปหวังเนี่ยไปหวังในสาขารายการมากกว่าคือรายการโหนกระแสรายการ Hard Talk ยอดเยี่ยมแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้พิธีกรยอดเยี่ยม อันนี้มันเกินมันมันเกินความคาดหมายไปอีกสองสามขั้นเลยนะตอนแรกไม่รู้เลยไม่ได้อยู่ใน ความคิดเลยว่าเราจะได้อะไรเงี้ยปรากฏพี่หมวยอศิราโทรมาคุณหมวยดรหมวยบอกพี่หนุ่มพี่หนุ่มได้รางวัลอะไรเงี้ยแล้วหมวยกรี๊ดดังมากเลย <laughs> โอเคพี่หมวยบอกก็เลยตกใจได้จริงๆเหรอก็เลยไปเปิดดูปรากฏได้จริงๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับ
อ๋อคือพี่ไม่รู้ก่อนใช่ป่ะ
ไม่เคยรู้เลยไม่รู้แต่รู้ว่าเข้าชิง
อ๋อเหรอ
คุณคิดดูดีระดับแบบเทพทั้งนั้นนะพี่ตาปัญญานะฮะอ่าเปอร์สุวิกรมพี่ดูสัญญาสองรายการเลยนะใช่พี่ดูและพี่ดูนะแล้วก็เป็นผมเราจะไปหวังอะไรอ่ะนั่นแหละก็ก็ดีใจแล้วที่สำคัญที่สุดคือ รางวัลนี้เป็นรางวัลที่พี่ดูแกได้มาหลายปีแกก็พูดเอาไว้แกพูดไว้ดีมากเลยบอกว่าแกจะได้เป็นมาตรฐานให้กับรุ่นน้องให้รุ่นน้องมีความพยายามความตั้งใจในการทำงานเพื่อจะได้แบบ มามามาได้รางวัลพิธีกรไปบ้างอะไรเงี้ย แล้วพอเรามาได้ต่อจากพี่ดูในปีนี้เราก็รู้สึกโอ้โหมัน มันก็ภูมิใจอ่ะนะก็ก็โอเคขอบคุณขอบคุณมากครับ
เราก็ยินดีกับพี่ด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ